ตัดกล้วยมาแล้วก็เอามาทำหั่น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  ทำปุ๋ยหมักนะจ๊ะทุกคน นี่ หั่นแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะหั่นอีกไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปใส่ต้นมะนาว ใส่บ้านใคร มีกระถางปลูกต้นพืชอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาไปใส่ได้หมดอะ เป็นปุ๋ยชั้นดี ช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราด้วยเพราะมีสารแทนนินเนี่ยไอ้ที่ฝาดฝาดนี่แหละ ที่ฝาดฝาดนี่แหละเขาจะมีพวกสารแทนนินอยู่ เนี่ยเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ อืมฝาดด้วย <laughs> เอาเป็นว่าเป็นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนค่อนข้างสูงและย่อยสลายเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็เอามา เป็นปุ๋ย เห็นไหมว่าเขาเอากล้วยสับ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 เป็นอาหารสัตว์ได้อะ เห็นไหม เห็นป่ะ เขาก็มีสารอาหารธาตุอาหาร สามารถใช้เอามานำมาทำเป็นอาหารสัตว์ได้ เอาไปผสมกับรำข้าวให้หมูกินไง นี่ ประโยชน์เยอะมากในต้นกล้วยเนี่ยอยากให้ทุกคน เอ่อเวลาตัดกล้วยเสร็จสมมติปลูกกล้วยแล้วมีกล้วย กล้วยได้ที่ตัดมาเสร็จแล้วก็ตัดต้นกล้วยมาเลย แล้วก็มาหั่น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  เอาไปทำปุ๋ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย เอ๊ะเดี๋ยวกันลุกก่อน ถ่ายกัน อืมอัดอันนู้นเสร็จอัดอันนี้ต่อ เห็นไหม เราจะมีคลิปลงเรื่อยๆ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวอัดคลิปสั้นลงอีกช่องนึงเนี่ย <laughs> ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราได้นะจ๊ะทุกๆคน อืมทุกช่องให้ความรู้นะ ไปแล้ว เดี๋ยวอัดลงอีกช่องก่อน แค่นี้นะ